สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เจ็ดสิบ ล้านไร้คนซื้อ ลุกสู้ใหม่ ปิดบ้าน เจ็ดสิบ ล้าน แม่นกน้อย อุไรพร พลิกเป็นสาวอายุ สามสิบ จากที่โควิดนั้นได้ถาโถมเข้ามาทำให้หลายอาชีพนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนัก เช่นเดียวกันกับวงการบันเทิง ซึ่งงานต่างๆนั้นกลับหดหายกันเป็นจำนวนมาก ด้านคนบันเทิงอย่างแม่นกน้อย อุไรพร ศิลปินแนวลูกทุ่งหมอลำที่ก่อตั้งคณะเสียงอีสาน คณะหมอลำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและโด่งดังทั้งในประเทศไทย ทำให้แม่นกน้อยนั้นต้องประกาศขายบ้านในราคา เจ็ดสิบ ล้านบาท อีกทั้งพ่อหลอดสามีของแม่นกน้อยนั้นยังมาไม่สบาย ซึ่งจากสถานการณ์ของแม่นกน้อย ต้องเลือกระหว่างยุบวงเสียงอีสาน หรือต้องขายบ้าน แม่นกน้อยเผยว่าปรึกษากับพ่อหลอดแล้ว จึงเลือกที่จะยอมขายบ้าน เพื่อพยุงวงเสียงอีสานเอาไว้ ซึ่งตอนนี้บ้านตองห้าของแม่นกน้อยนั้นก็ยังขายไม่ได้ และยังคิดจะขายอยู่ พร้อมกับเผยว่ามีหนี้สินถึง ห้าสิบ ล้านบาท และช่วงที่ปลดล็อกขายล็อกนั้น เสียงอีสานก็ได้ลุกขึ้นมายืนตั้งไข่อีกครั้ง และก็ได้ลูกๆศิลปินแวะเวียนเข้ามาช่วยคอนเสิร์ต หนี้สินก็พอลดลงบ้าง ซึ่งทางด้านตรีชัยณรงค์และเต๋าภูสินก็ได้ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้า และมีการนำปลาร้าปรุงสุก ปลาหลดและหัวหอมมาขายที่ตลาดไทยสิริสาม จังหวัดอุดรธานีในราคาที่ย่อมเยา พร้อมกับระบุข้อความว่า ทำมาหากินพี่น้องเอ๋ย วันนี้แม่นกน้อยมาขายของที่ตลาดไทยสิริสาม นอกจากนี้ยังได้มีการจับไมค์โชว์เสียงลูกคอ ซึ่งล่าสุดทางด้านเพจเสียงอีสานนกน้อย อุไรพร ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่าลูกๆพากันมาซ้อมเตรียมผลงานงานโชว์อยู่ที่บ้าน ส่วนแม่วันนี้มาขายของที่ตลาดหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ขอกำลังใจแน่จ้า ผู้หญิงนักสู้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างคับคั่ง ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ